ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ສາວປຸຍກໍກຳລັງມາແຕ່ນາເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວມາພໍ້ແມ່ໃຫຍ່ ຈັກເພິ່ນເຮັດອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ເທິງຕົ້ນໄມ້ພຸ້ນ. ໂອ້ ເຮັດຫຍັງແມ່ໃຫຍ່?
ຈູດຂີ້ຍາງ.
ຈູດຂີ້ຍາງ.
ເອີ
ປາດ ພີ່ນ້ອງ
ເມື່ອດັງໄຟນີ້ແຫຼະ ເຮຍດັງຟືນດັງໄຟ.
ເພິ່ນຈູດຂີ້ຍາງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຈູດຂີ້ຍາງ. ເອົາສຽມຖາກອອກບໍ່ແມ່?
ເອີ
ຖາກອອກແລ້ວຈູດບໍ່? ຈູດແລ້ວຢາງມັນອອກບໍ່?
ເອີ ຈູດຢາງມັນອອກ
ຈູດໃຫ້ຢາງມັນອອກພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືຕົ້ນຍາງເນາະພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນຍາງ ຕົ້ນຍາງຢູ່ນາເພິ່ນເອງ. ອັນນີ້ຄືຕົ້ນຍາງຢູ່ນາແມ່ໃຫຍ່ໄລ. ເອີ ອັນນີ້ດັງໄດ້ບໍ່ແມ່ຕົ້ນນີ້ມັນ?
ເອີ ມາຕາກແດດ.
ເອີ ອັນນີ້ເພິ່ນສຽມສວະເອົາອອກມາພີ່ນ້ອງ. ເຄີຍມາຈູດແລ້ວບໍ່ປີນີ້?
ຍັງ ຫາກະຊິມາຈູດດຽວນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຈູດໄວ້ ນ້ຳຂີ້ຍາງນີ້ເອົາໄວ້ເຮັດຕັງຕິດຈັກກະຈັ່ນກໍໄດ້ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ວ່າຊິຈູດເອົາຕັງຫັ້ນແຫຼະດຽວນີ້.
ເອີ ເອົາເມືອຕຸນໄວ້.
ເອີ
ເອີ
ໄດ້ແນວ
ຈັ່ງຝົນຕົກຫ້າມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ່ອຍຈັກກະຈັ່ນອອກ ສາວປຸຍນາກະຊິໄປອັນຕິດຈັກກະຈັ່ນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈັກຊິມີຫຼືບໍ່ປີນີ້. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນຂຶ້ນພຸ້ນ
ຂຶ້ນສູງແລ້ວ.
ເຖົ້າແລ້ວ ເພິ່ນມາແຕ່ຫາໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ຫົວຫຍິງ ຫົວຫຍິງພຸ້ນ ໜໍ່ໄມ້ເພິ່ນກໍໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນ
ເຂົ້າປ່າຫາໜໍ່ໄມ້
ໜໍ່ໄມ້ໄດ້ບັກຫຼາຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນ ຂຽດກໍໄດ້
ຈຸຈີກໍໄດ້ ໄດ້ເບິດ
ຈຸຈີກໍໄດ້ບໍ່? ແກງໜໍ່ໄມ້ຈະຈຸຈີຄັກໆ ມື້ນີ້ ປາດໂທ້ ຈຸຈີເພິ່ນກໍໃສ່ນັ້ນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ແຊບໆເລີຍມື້ນີ້. ເຮົາພາຍເມືອກ່ອນໄດ້ກະຕ່າໜໍ່ໄມ້ນີ້ ເຮົາຊິເມືອປອກຖ້າ.
ເມືອໂລດ ນີ້ອັນຂີ້ຂະຫຍະຕົກກູນະຫັ້ນ ເອົາມາດູ ພໍໄດ້ອັນນັ້ນ
ຊິດັງບໍ່?
ດັງໄຟ ເອີ
ເກັບຂີ້ຕົກມາ
ກູຊິຈູດ
ກະໄຟໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ໄດ້.
ເອີ ໄປພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງ ບາດນີ້ເຮົາຊິເມືອປອກໜໍ່ໄມ້ ຖ້າເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ສາວປຸຍນາກໍມາຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກຳລັງຊິປອກໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ມາຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປອກໜໍ່ໄມ້ກັບແມ່ຊ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ.
ເອີ ນ້ອງແຄນດີ້ວ່າສະບາຍດີ ນ້ອງແຄນດີ້ວ່າສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ.
ສະບາຍດີນະ.
ນ້ອງເດນຢ່າດື້ລູກ.
น้องได้น้องได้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 
โดยน้องเดือนก็สบายดีพี่น้องเอ้ย
ได้บอกแกงหน่อไม้ บอกแกงหน่อไม้
สิปอกหน่อไม้แกงกลางเว้นแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เรียกว่าบอกหน่อไม้
แม่ใหญ่เพิ่นไปหาหน่อไม้อีกอะ
ไม่ใหญ่ไล่หาหน่อไม้
เออ มาเพิ่นกำลังจูดขี้ย่าง หาเนี่ยมาดังพี่น้อง
อันนี้อาเฮือน เงิน จีน
สะปุ้ยก็มาแต่หน้าพี่น้องมาก็เลยพ่อแม่ใหญ่เพิ่น เอาเสือกฟางไปส่งมาบุนเพ็งพี่น้องเอ้ยสิเล่าให้พี่น้องฟัง งัวเขากินมะกะโพด
สบายดี
ความชั่ว มาแต่อันบางโพนพี่น้องเอ้ยนั่งหยอกกับลูกอยู่บางโพน ลูกไปส่องมึงเพราะว่างัวเขาสวนเต็มสวนพี่น้องเอ้ย
ทางทาดาก็ยังเลย
ว่าสิไปบุญนันทินก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
เท่านี้น่ะ
โดย
แม่น โอ้ไปหาหน่อไม้มื้อนี้ได้เนาะแต่เก่าบ่ได้
บ่ได้
มื้อนี้ได้
คนบ่ได้หาเฮิงสิแม่น เพิ่นหาขึ้นไปทางอัน ทงหน้ามัน
ว้าชวนแม่ใหญ่ไล่ไปหาเขียดแม่ใหญ่ไล่ก็บ่ไป
เพิ่นปวดหาหน่อไม้พี่น้อง
เพิ่นว่าเฮ็ดหน่อไม้ไว้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาแต่เช้า
ไปเฮ้ยเข้าไปหาหน่อ
ตื่นมามื้อเช้านี้
กินอันแกงหน่อไม้แล้วไปหาเขียด
นี่แม่
เออไปก็ไป
หาขวดกินหน่อยมากินแมลง น้ำสาวกินแต่กินสาวห้ามแรงกินแมลง
อุ้ยน้องแค้นกับปอกเป็นติลูกอันนี้
ไปแล้วตัวนี้
อยากได้ของน้องแค้นตินี่
อีเบียมันเสร็จค่อยมา
เอา มันแหนงน้อยพี่น้อง เห็นบ่
เห็น
แหนงน้อยๆ หนึ่ง
ถ้าเบิ่งพี่น้อง
ขี้คร้าน เดี๋ยวนี้คันสิบ่ปอก ก็คือเห็นแม่ใหญ่ไล่ไปขึ้นพี่น้อง
ถ้าเบิ่งตอนเฮาแกงแล้วนะพี่น้อง เฮาก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง
มันเค็ม
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวกับแกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้ โอ้ย แซบแซบ
แกงหน่อไม้
หายาก แม่ใหญ่เพิ่นไปหามา
สบายดี กินข้าวเด้อ
ใหญ่ไปหามื้อเช้านี่
เหนียวแกงหน่อไม้ ไม้กับไม้สด
อาหารบ้านนา
ของดีหายาก
แกงหน่อไม้ใส่งัวได้มื้อนี้ บ่คือมื้อน่ะ
มื้อน่ะใส่งัว
มื้อน่ะใส่เขียด มื้อนี้ใส่งัว
สบายดี กินข้าว แกงหน่อไม้
มาดีก็นบใส่กล้อง
ฮะ
มาจะเอางอนนบ
เอาสบาย
นบนั่นน่ะ
สบายดี แกงหน่อไม้
หน่อมือ
อ่ะ สบายดี กินข้าว
แม่ได้แล้ว
บ้า เฮ็ดหยังบ้า กินข้าวเช้าแล้วนี่
จนบ่ายโมงบ่าย 2 มากินข้าวเช้า
อันนี้
เอาไปไหน นางจะเจาะนะลูก
แม่ใหญ่นี่เราทรหด กินข้าวมื้อละเทื่อ
มันจะสิได้คายข้าว หัวจ้ะ
มันก็ถึงย่างเกิดเข้าไปออก อย่ามัน
กินข้าวกับแกงหน่อไม้นำกันเด้อ เบิดสุขุสุคน
แซ่บดี กินน่ะแซ่บอยู่ หากหายาก
ของกินหายาก แกงจุดจีพร้อม
เพิ่นไปหมู่กล้องทางใดล่ะ
หยาบหยาบหยาบพี่น้องเอ้ย เอ็นนี่ มีข้างบ่ไหว
เตะลงโกนนั่นหลุดโหลด
ตักเลย ตักน้ำผักมาจับหน่อยเด้อ นี่ค่ะ เขาไปกินแบบพวกเนาะ ว่าบอกพวกเขาเห็นแนว บ่แม่นบอก
ยายได้อยากต้มสามมื้อได้เอ็น
มากินน่ะ สองสาม มีสองสามต้น
มันก็เปลืองนะฮะ ขายแล้วแล้วก็ปิดแล้ว
ยังมันฮอด 10 นาที
บอก
ส่วนต่อกัน
ขับไปเนาะ
เพิ่นไปขายเขียดน้อยมันบ่ทัน
โลดเลยเอา
มาพี่น้อง มาฮอดนี่ก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง กินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้วเหลือแต่น้ำน้อยหนึ่ง พากันแตกอันเบิดไปเบิดแล้วพี่น้อง ไผก็อิ่ม ไผอิ่มมัน ไปซับมือคอมลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวปุ๋ยแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย